ต้านตัวเตี้ยดิ่งตรงมาจากจรัญเลยค่ะ คันนี้มาเปลี่ยนโช้คหน้าหลัง พี ที Auto Speed ค่ะ ไททันจากเปลี่ยนโช้คครึ่งชั่วโมงกลายเป็นหลายชั่วโมงเลยกว่าจะเสร็จเกิดจากอะไรเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ กระต่ายจากร้านสตางค์ล้อโตธิดาเซอร์วิสมาแล้วค่ะ วันนี้ขอเนี่ยส่งงาน มิตซูบิชิไททันตัวเตี้ยค่ะสำหรับคันนี้ค่ะ จริงๆอ่ะไททันตัวเตี้ยโช้คหน้าเนี่ยถอดง่ายมากเลยทุกคนมันจะเหมือนหน้ารถตู้เลยก็คือถอดแค่โช้คออกมาไม่ต้องถอดสปริงออก แต่คราวนี้ไททันตัวเตี้ยเนี่ยจะใส่ได้แค่แกนสิบหกแกนยี่สิบใส่ไม่ได้อย่างที่เคยแจ้งไปในหลายๆคลิปนะคะ เพราะว่าอะไรนี่ช่างเขากำลังเพราะว่าไททันตัวเตี้ยเนี่ยมันต้องสอดจากกระบอกด้านล่างขึ้นไป สอดกระบอกจากด้านล่างขึ้นไปเข้าไปอยู่ในตัวสปริง แล้วคันนี้คันนี้รถลูกค้าเนี่ยเขาซื้อรถมือสองมา แล้วลูกค้าก็ไม่ทราบว่า อ่า มันเป็นเพราะอะไรนะคะ หลังจากที่ช่างแบงค์เนี่ยเขาได้ทำการถอดน็อตสองตัวล่างออกแล้วเขย่าแล้วรื้อก็แล้วไม่ได้เราก็เลยไปเอ๊ะทำไมนานจังเลยโช้คหน้าไททันจริงๆแป๊บเดียวก็เสร็จไม่ต้องถึงขั้นกับนอน ที่ไหนได้ค่ะทุกคน อ่าโช้คตัวนี้แกนสิบแกนเล็กกว่าแกนสิบหกอีกแต่ว่า
โช้คหน้านี่พี่ไปเปลี่ยนเปลี่ยนเองใช่ปะ
ทำช่วงเว้ามา
หรือว่ามันมากับรถ
มันมากับรถครับ
งานใหญ่นะ มันมันกระบอกมันใหญ่กว่าร่องข้างล่างอะค่ะ แล้วมันต้องรื้อรื้อออกหมดเลยอะ รีบไหม
นี่ค่ะหลังจากที่ต่ายถามสอบถามลูกค้าแล้วก็อธิบายกับลูกค้าเรียบร้อยแล้วช่างก็เลยหันไปอธิบายกับลูกค้าอีกทีนึงให้ลูกค้าดูว่าอ๋อคือโช้คเดิมเนี่ยที่ลูกค้าใส่มามันจะเป็นเว้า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 เขาเรียกอะไรเว้าหัว เล็กหัวเล็ก ท้ายเล็กบนล่างเล็กอะค่ะแต่ว่าตรงกลางมันกระบอกใหญ่คราวนี้พอถอดน็อตออกแล้วเนี่ยคือดึงลงมาได้แต่ดึงลงได้ไม่หมดเพราะว่ามันติดกระบอกตรงกลางซึ่งมันใหญ่กว่าของเดิม ก็เลยต้องทำการงานใหญ่ค่ะรื้อออกหมดเลย ก็แจ้งลูกค้าว่ารีบไหมเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมันต้องรื้อรื้อพวงล่างเขาเรียกอะไรแต่ก็เรียกไม่ถูกอะแต่ก็รู้ว่ารู้ว่าก็ดูก็ดูช่างเขาถอดอะค่ะ นั่นแหละมันต้องรื้อออกหมดเลยทั้งพวงเลยเราก็เลยหลังจากลูกค้าบอกโอเคไม่รีบรอได้แล้วก็ รีบเลยค่ะแล้วก็ทำการรีบถอดรีบถอดออกเลยค่ะรื้อทำการรื้อเลยค่ะเนี่ยค่ะเห็นไหม ยากค่ะไททันตัวเตี้ยไม่เคยถอดเดี๋ยวเพิ่งจะถอดครั้งแรกนี่ลงมาแล้วเห็นไหมมันต้องเนี่ยรื้อข้างล่างออกหมดเลยทุกคนมันยกลงมาทั้งยวงเลยนะคะเนี่ยเห็นไหมเนี่ยดูกระบอกนะสังเกตที่กระบอกนะเห็นไหมตรงหัวมันจะรีบแต่ว่าตรงตัวกระบอกมันจะอ้วนตรงกลางกระบอกมันจะอ้วนนี่แหละค่ะเป็นสาเหตุที่ทำให้ไม่สามารถเอาออกสอดออกมาได้ค่ะต้องทำการรื้อใส่อย่างนี้เลยค่ะนี่หลังจากถอดโช้คออกเสร็จแล้วค่ะเราก็ทำการประกอบเข้าไปค่ะเหมือนเดิมค่ะแต่ก็ทำหน้าที่ช่วยช่างเนาะเป็นลูกมือเนาะเราก็ไม่ค่อยเป็น <laughs> จะไปถอดฝั่งนู้นเกรงใจเพราะว่ามันต้องทำทีเดียวสองคน เพราะว่าทำคนเดียวมันจะ ยากค่ะขนาดสองคนยังยากเลยตัวเอง เนาะเนี่ยค่ะก็ช่วยช่างอยู่ก็ช่วยกัน สังเกตไหมว่าเรายังไม่ใส่โชคไป ใช่ค่ะ เพราะว่าเราจะไปใส่ที่หลัง เพราะโชคจริงๆมันต้องสอดเข้าจากด้านล่าง มันจะง่าย จริงๆเนี่ยถ้าเมื่อก่อนเนี่ยมีลูกค้ามาอย่างเงี้ยคือเราไม่รับเลยนะ เพราะเราไม่กล้า เราไม่เคยถอดเลย ยังไม่เคยศึกษา ไม่เคยหาข้อมูล ยังไม่รู้เบื้องต้นนี้ต้องทำยังไงบ้าง พอเราก็เคยไล่ลูกค้าไปนะคะ แบบว่าพาไปใส่ที่อื่นอะคิดค่าช่างแปดร้อยเลยนะคะ แปดร้อยถึงหนึ่งพันบาทเลยนะ ค่ารื้ออย่างเงี้ยทุกคนมันไม่ได้ง่ายๆนะ ถ้าคนที่เป็นมันก็จะว่าง่ายเนอะ แต่ถ้าคนที่ไม่เป็นอะอย่างลูกค้ายังไม่เป็นเนี่ยเขาก็จะต้องว่ายากยังไงก็ยากค่ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขนาดเราเป็นช่างเรายังว่ายากเลย เสร็จแล้วค่ะ เห็นไหมช่างเขาสอดเข้าไปเสร็จแล้วก็ไปใส่น็อต น็อตด้านซ้ายด้านขวาที่หูโชค เพราะมันจะเป็นหูตะเกียบ เสร็จแล้วก็มุดเข้าไปค่ะ ช่างเขาก็นอนเลยเห็นไหม นอนเข้าแล้วก็ยิงน็อตขึ้นไปค่ะ นี่แล้วเขาก็มาใส่อะไรอะ กิ๊บเหรอ เขาลืมใส่กิ๊บค่ะ ที่เขาเรียกอะไรอะ อะไรก็ไม่รู้แต่ก็เรียกแหลกมันเหรอ แต่ก็เรียกไม่ถูกอะทุกคน <laughs> เสร็จแล้วก็มาขันข้างบนค่ะ หูโชคบนเป็นอันเสร็จเรียบร้อยนี่เราก็นั่งเป็นแรง เชียร์แรงใจให้หลังจากทำอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้ว อ่ะเราขนของไปให้ฝั่งนู้นเสร็จแล้ว ช่างเขาก็ ลุกเตรียมจะไปทำต่อฝั่งทางด้านขวาค่ะ ส่วนเราก็มาใส่ล้อ ให้ช่างนะคะ ใส่ล้อเสร็จแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราก็เหมือนกันค่ะ ไปช่วยช่างฝั่งทางด้านด้านขวาเหมือนกัน เดี๋ยวอัดบล็อกลมยิงบล็อกลมให้มันแน่นก่อนเนาะ เสร็จแล้วค่ะ ไปค่ะ ขนของอันนี้ก็เหมือนเดิมค่ะ ทำวิธีการถอดเหมือนเดิมก็ไม่ต้องก็ไม่ต้องดูแล้วนะ เพราะว่าถ้าดูนานเนี่ย คลิปมันจะยาว <laughs> เนี่ยดูสังเกตก็บอกเหมือนกันเลยค่ะ เนี่ยเห็นไหมอ้วนๆ ตรงกลางอ้วนตรงปลาย ตรงหัวหัวกับท้ายรีบ เรียบร้อยแล้วค่ะ ลงด้านหน้าค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะไปดูไต่เปลี่ยนโชคหลังค่ะ อันนี้เปลี่ยนทางด้านซ้ายไปแล้วนะคะ เหลือแต่ทางด้านขวาดูดิ รถลูกค้าโหลดมาเตี้ยทั้งโหลดทั้งดัดแหนบมาเลยค่ะ เตี้ยแป๊กมากกว่าจะเข้าได้ ดูดิ ถลายเขาเรียกอะไร ไหลไหลไหลเข้าไปเลยค่ะ <laughs> นี่อ่ะถอดเสร็จเรียบร้อยแล้วที่เสร็จเร็วเพราะว่าเราก่อนะคะ เราเร่ง speed นะ ถ้าช้านี่หลายชั่วโมงนะคะกว่าลูกค้าจะได้เนี่ย กว่าจะได้เสร็จคันนี้ดีนะไม่มีลูกค้ามาต่อคิว โอเคเรียบร้อยแล้วค่ะ หนึบแน่นอนค่ะ โช้ค พี ที Auto Speed หน้า สิบหก หลัง ยี่สิบ ไททันค่ะ หอบเลยดูหน้าคือหอบด้วยเหนื่อยด้วยร้อนด้วย เรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบพระคุณมากนะคะ ลูกค้าเดินทางมาจากจรัญเลยค่ะ เดินทางปลอดภัยค่ะ โช้คประกันรั่วซึมให้หนึ่งปีเหมือนเดิม